สองวันที่ผ่านมาวันพุธที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบสามเนี่ยเขาโอนมาให้เองเลยว่าเป็นค่าจ้างเราอะได้สี่หมื่น
สี่หมื่น
ใช่ครับ
เท่ากับว่าจริงๆแล้วตัวเลขเป็นสี่หมื่นแต่ว่าทำมาเป็นบอกโจว่าเหลือแค่หมื่นสาม
ใช่ครับ
แล้วก็โอนให้แค่แปดพันแต่จริงๆแล้วตัวเลขที่แท้จริงคือสี่หมื่น
ใช่ครับ สี่หมื่นครับ
มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาโป๊ะแตกใช่ไหม
ก็เพราะเขาโปรแตกครับ
อ๋อเรื่องนี้คือมาล่าสุดเลยใช่ไหม
ใช่ครับคือมีปัญหาน่ะมันเขาจะว่ากันเรื่องเงินน่ะมันมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็มีปัญหาเรื่องเงินแต่ว่าความชัดเจนเราก็ไม่ได้รับความชัดเจนเลยมันก็ถ้าผมพูดก็พูดเรื่องเดิมเนาะไม่ได้ทำตามสัญญาเราตกลงกันว่าจะไปทางขวาคุณก็เดินไปทางขวาสิเราเซ็นสัญญากันเดินไปทางขวาคุณเดินไปทางซ้ายมันก็ผิดสัญญาแล้วใช่ครับมันก็เลยเป็นปัญหาขึ้นมา
แล้วถ้ามีปัญหาเรื่องเงินควรจะแก้ด้วย
มีปัญหาเรื่องเงินก็แก้เรื่องเงินแหละครับ
อ่า
ค้างเงินก็โอนเงินค้างเอกสารก็โอนเอกสารมาส่งเอกสารมาวันนี้ก็ยังรอเอกสารอยู่
ไอ้กฎไอ้ไอ้จับโป๊กแตกของท้ายผมอยากฟังอีกทีเป็นไงครับเขามันเกิดอะไรขึ้นเขาจ้างโจเท่าไหร่
ของของวนาสุวรรณฟาร์มเนี่ยจ้างผมสองแสนเขาบอกผมว่าจะเจ็ดหมื่นห้า
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ว่ามันโป๊ะแตกเพราะว่าทางวนาสุวรรณฟาร์มน่ะเชิญผมมาสัมภาษณ์
อ่าฮะ
เราก็เลยมากินข้าวกันคุยกันตามภาษาเรื่องราวนะเป็นเพื่อนกันก็คุยเป็นพันธมิตรกันน่ะทีนี้ก็เลยคุยเรื่องงานเขาก็เลยบอกมันก็เลยโป๊ะแตกตัวเลขที่แท้จริงก็เลยผุดขึ้นมาก็เลยอ้าวทำอัดวิดีโอกันดีกว่าแกก็ถามนู่นถามนี่ผมก็อย่างที่เห็นในโซเชียลนั่นแหละ
นานาทีแรกที่คุณรู้ว่าเขาตัวตัวทางพ่อเลี้ยงเจป่ะ
ครับ
พ่อเลี้ยงเจจ้างคุณสองแสนแต่ถึงมือคุณผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ห้าหมื่นไหม
ใช่ครับ
คุณรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่โปร่งใสก็เหมือนที่เหมือนที่ทำเสื้อนั่นแหละเราก็ว่าอะเราก็รู้เหมือนกันว่าเสื้อน่ะมันไม่ได้ทำตามสัญญามันไม่ได้โปร่งใสอย่างที่สัญญามันบอก
อืม
เราก็เลยคิดว่าอ้าวแล้วเรื่องอื่นจะมีไหมวะ
อือฮึ
มันก็คิดแค่ผมกับเพื่อนก็พยายามเสาะหาอยู่เราก็อยากรู้ว่ามันจะมีไหมวะแค่นั้นเอง
อืม เอางี้กับกับกับทางบริษัทนั้นนะกับทางเอเย่นนั้นเนี่ยคุณมีดีลงานเนี่ยกี่งาน
งานที่มีน่ะมันมีสามตัวด้วยกันก็คือมีเสื้อ
เสื้อหนึ่ง
แล้วงานอันอื่นก็คือ เอช ดี เกษตร
อ่าฮะ
แล้วก็งานของพ่อเลี้ยงคือมีเวลาเท่านี้ด้วยเพราะผมต้องกลับอเมริกามันไม่ได้อยู่นานแต่แต่อันเนี้ยมันก็คือ
พ่อเลี้ยงเจ
เอช ดี เกษตรน่ะเรายังไม่ได้เอกสารจริงๆเลยก็รอเอกสารจริงๆเหมือนกันเอกสารตัวจริงที่เขาส่งเช็คมาสัญญาที่คุยกันรู้แค่ว่าได้สี่หมื่นแต่ยังเรื่องเสื้อเราก็ยังไม่รู้ที่ชัดเจนว่าส่งมาสามครั้งแล้วมันตัวเลขไม่เหมือนกันสักครั้ง
อย่างอย่างอันนี้ผมถามย้อนกลับไปอย่างเรื่องเสื้อเขาโอนมาให้คุณเลยตอนนี้ถึงมือในกระเป๋าคุณเนี่ยประมาณเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
ก็ แสนเท่าไหร่เนี่ยอยู่
เฉพาะเสื้อนะ
เป็นใช่แสนสี่กว่า
แสนสี่
คือเท่ากับตัวเสื้อสามร้อยหกสิบแปดตัว รายงานครั้งแรกก็สามร้อยห้าสิบรายงานครั้งที่สองก็สองร้อยหกสิบแปด
อ๋อ อือฮึ
ที่มันก็เลยสามครั้งไม่เหมือนกัน
อือฮึ
แต่เงินที่โอนมาเท่ากับสามร้อยหกสิบแปดตัว
อือฮึอือฮึอืม
ที่โอนมาเมื่อวันที่ยี่สิบสามใช่ไหม
ใช่ครับวันที่สิบสามตุลานี้สองวันที่ผ่านมานี่แหละ
อืม อย่างอย่างงานเกษตรนี่อย่างงานเกษตรงานล่าสุดนะนะเอ่อโจได้เท่าไหร่ครับ
งานเกษตรเนี่ย เขาสารภาพมาเองว่าเราได้ค่าจ้างสี่หมื่น
สี่หมื่น
ใช่เขาก็หักสัดส่วนนู่นนี่นั่นก็ ก็เป็นไปตามเจ็ดสิบสามสิบตรงแล้ว
อันนี้ตรงแล้ว
อันนี้ตรงแล้วสำหรับสี่หมื่นแต่เรายังไม่ได้เห็นเอกสารการเซ็นแล้วก็เช็คที่เขาส่งมาคือเราต้องการอันนี้ด้วยเพราะว่า
อื ม อืม
มันมันไม่รู้เนาะคือเอกสารน่ะคุณจะพิมพ์อะไรมาก็ได้
อืม
เหมือนอย่างที่เขาพิมพ์ให้ผมเจ็ดหมื่นห้าพันแล้วทางพ่อเลี้ยงเขาบอกผมว่าเอามาได้แสนสองผมก็เลยว่า
อืม
เราก็เลยให้ทนายส่งส่งจดหมายถึงบริษัทวนาสุวรรณฟาร์มนะให้
อืม อืม
ขอตรวจเช็คจริงๆตัวเลขจริงๆให้หน่อยแกก็ส่งมาเลยเอาสองแสนแปดพันบาทคือเช็คแล้วก็ส่งสัญญามาให้ผมดูว่าเขาสัญญากับวนาสุวรรณฟาร์มกับ UPR ว่ายังไง
อืม
ทีนี้ พอเขามาว่าเป็นการตกลงสำหรับ UPR ทาง UPR กับ กับวนาสุวรรณฟาร์มของพ่อเลี้ยงเองเนี่ยโดยตรงไม่เกี่ยวกับโจณัฐวุฒิซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าในสัญญาน่ะคือบริษัทวนาสุวรรณฟาร์มน่ะจ้างโจณัฐวุฒินะครับไม่ได้จ้าง UPR โดยมี UPR น่ะเป็นเอเจนต์เป็นคนคุยเป็นคนกลางตามใบสัญญานั่นแหละก็คือเขาจ้างผมทีนี้มันจะมาอ้างไม่ได้ว่า
อืม อืม อืม
สัญญาที่คุยกันกับทางฟาร์มน่ะไม่เกี่ยวกับผมมันเกี่ยวว่าเป็นชื่อผมโดยตัวเอาชื่อผมไปขายแล้วเขาจ้างผม
อืม
จ้างโจณัฐวุฒิไม่ได้จ้างอันอื่น
อืม
ก็ไปตามนั้นแหละ
จนแล้วเรื่องเรื่องเสื้อครับที่มีการตกลงกันเนี่ยเขาเป็นคนผลิตรับทำทุกอย่างเลยเราเป็นแค่พรีเซนเตอร์
ใช่ครับ ผลิตและทำแต่ถ้า ในมุมความเป็นจริงเขาก็เขียนว่ามีค่าชิปปิ้งมีค่านู่นค่านี่ค่านั่นค่าทำบุญแต่ว่าอันนี้เขาก็หักค่าทำบุญไปด้วยแต่เราคุยกันแล้วว่าในวันที่เราสร้างนะ คือผมอยากเอาไปทำบุญด้วยทีนี้มันก็ต้องมีเขาทำ budget มาทำโปรเจกต์มาเนาะอ่ะเสื้อขายตัวละเท่านี้ ค่าก่อสร้างค่าทำบุญค่าโปสเตอร์ค่าอะไรต่างๆนะ ประมาณนี้แล้วโจณัฐวุฒิได้เท่านี้ UPR ได้กำไรเท่านี้มันตามมุมธุรกิจมันเป็นไปตามนี้อยู่แล้ว
มันพอจะบอกได้ว่าตัวเลขของเสื้อเนี่ยมันเหมือนกับค่าตัวไหมฮะเจ็ดสิบสามสิบหรือว่าอันนี้เขาเขาแบ่งเป็นคนละ
เสื้อนะแบ่งชัดเจนตัวละสี่ร้อย
อ๋อ
ตัวละสี่ร้อยจากเดี๋ยวก่อนมันเสื้อมันขายประมาณพันกว่าป่ะ
จากยอดจากยอดขาย
พันสองเก้าสิบ
พันสองก็ได้ประมาณ
ขายพันสองเก้าสิบ
สามสิบหนึ่งในสามป่ะ
เราได้สี่ร้อยก็อย่าลืมว่ามัน มันต้องมีค่าก่อสร้างแล้วเราก็มีแจกโปสเตอร์นู่นนี่นั่นก็เป็นค่าก่อสร้างค่าโปสเตอร์แล้วก็อย่าลืมว่า
อ๋อนี่ถึงค่าใช้จ่าย
UPR ก็ต้องได้กำไรเราก็ต้องได้กำไร
อืม
เรื่องนี้ก็เข้าใจกันได้ไม่มีปัญหาพวกเรามีมีปัญหาอยู่แล้ว
อืม เอาตอนนี้ตอนนี้เอาจริงๆยังคาใจยังยังต้องการอะไรอีกครับ หลักๆเลย
เหมือนอย่างที่ผมแถลงแหละครับ ส่งสารมาส่งใบเอกสารมาสามครั้งไม่ตรงกันสักครั้งทีเนี้ยนะในมุมของ ธุรกิจนะเนาะ
อืม
ขายของมันมีการโอนการมีมีการโอนมีสลิปการโอนมีสลิปการส่งของ ซึ่งมันตรวจสอบได้ก็ส่งตัวนั้นแหละมามันจะได้รู้ว่าความจริงเป็นยังไงส่งไปอเมริกากี่ตัว
อืม อืม
ส่งขายที่เมืองไทยมีกี่ตัว
อืม
มันก็ตามนั้นแหละ
คืออยาก
มันตรวจสอบได้มันจะมาอ้างว่าข้อมูลผิดพลาดอ่ะมันเป็นไปได้ไปเป็นไปไม่ได้
อืม
ดูอย่างอ้าวอันนี้มันแค่หลักไม่กี่สิบตัวต่อวันคือมันเช็คง่ายมากเลย
อืม อืม
ดูอย่างบริษัทใหญ่ๆอย่างพิมรี่พายชิบหายแล้วเอาชื่อเขามาอ้างได้ไหม ชอบมากพิมรี่พายทำบุญ
<laughs>
ทำบุญเอาดูเขาชอบทำบุญด้วยขายของเก่งด้วยดูตั้งแต่เขายังทำเสื้ออยู่เลยเนาะ
อืม อืม
ทำผ้าขายเอาผ้ามาขายเก่งมากเป็นผู้หญิงที่เก่งมากก็ขอเอา ชื่อมาอ้างอ่ะย้อนกลับมาอย่างบริษัทพิมรี่พายเขาขายของได้เป็นล้านเป็นกี่ชิ้นเขาตรวจสอบได้อันเนี้ยกี่สิบชิ้นต่อต่อวันไม่กี่สิบชิ้นไม่กี่ชิ้นต่อวันสิบชิ้นด้วยซ้ำมันจะมาตรวจสอบไม่ได้เอกสารผิดพลาดมันฟังไม่ขึ้นสำหรับผมมันฟังไม่ขึ้นมันมันเป็นไปไม่ได้
อืม อืม อืม
แต่ว่าถ้าผิดพลาดจริงๆเนี่ยก็เอาความจริงมาคุยกันสิว่าผมผิดพลาดตรงนี้ตรงนี้แต่จะผิดพลาดยังไงในเมื่อมันหลักสิบต่อวันก็เข้าไปดูใน statement ที่ในการโอนเงินสิมันก็ดูได้มันก็จะผิดพลาดยังไงล่ะ ถ้าดูไม่เป็นให้ผมดูให้ก็ได้
พูดง่ายคืออยากให้ทางนั้นเนี่ยเขาชี้แจงอย่างแฟร์ๆกับเรา
ใช่ต้องตรงไปตรงมา
เรื่องเรื่องเงินเป็นไงฮะยังคิดว่าเขายังตกค้างเราอยู่หรือเปล่าครับ
ต้องดูเอกสารจริงเท่านั้นอย่างของพ่อเลี้ยงวนาสุวรรณฟาร์มเนี่ย
อืม
ผมไม่ได้มีปัญหาแล้วเพราะผมได้เห็นตัวเลขตัวจริงแล้ว ได้เห็นเอกสารการโอนเงินได้เห็นเช็คที่เขาเขียนให้อันนี้ก็จบไปมันก็จะมาเหลือ
อืม
เอช ดี เกษตรที่เขาแจ้งว่าได้ หมื่นสามพัน แต่ความจริงที่เขามาสารภาพเอง
อืม
ต้องใช้คำว่าเขามาสารภาพเองนะครับผมไม่ได้ถามเขามาสารภาพเองคือได้
อืม
สี่หมื่น แต่ว่าผมยังไม่ได้เห็นเอกสารการว่าจ้าง ไม่ได้เห็นเช็คที่โอน เอกสารการโอนอันนี้ผมยังไม่ได้เห็นข้อเท็จจริงก็ ถามต่อไปแล้วก็เรื่องเสื้อก็อย่างที่บอก ยังไม่เห็นเอกสารการโอนตัวจริงเลย
อืม
ประมาณนี้
ขอบคุณโจมากครับยังไงก็ตามแต่ขอให้โจได้เงินครบครับขอให้โจเคลียร์ทุกเรื่องครับ
ใช่ครับอย่างหลายคนบอกมีปัญหาเรื่องเงินมีปัญหาเรื่องสัญญาทุกอย่างต้องถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น
ขอบคุณครับโจ อืม
มันจะเป็นหลักสิบบาทมันก็คือผิดบาทเดียวก็ต้องจ่ายต้องทำตามสัญญา
อืม อืม
เท่าไหร่ก็ไม่ได้
ครับ โอเคครับขอบคุณครับโจ
ครับขอบคุณครับ
แต่ถึงนาทีนี้คงจะ
พี่พี่โจขอคำถาม
ไปด้วยกันไม่ได้ละ
เอ่อหลังจากนี้จะขยาดแบบกับกับการรับงานกับของคนอื่นไหมร่วมร่วมงานกับคนอื่นไหมครับ
ไม่มีทางครับ มันมีใบทุกวันนี้มันมีใบสัญญารับงานมันไม่ใช่สิ่งที่ยากเย็นขนาดนั้น
ก็คือก็คือไม่ได้ขยาดกับ
ใช่ครับมีงานมีอะไรเรารับได้อะไรได้อยู่แล้ว
เป็น